สวัสดีค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะสิมารีวิวการเปลี่ยนรั้วเด้อค่ะการเปลี่ยนรั้วบ้านในอเมริกาเด้อค่ะว่าอ่าเป็นหยังคือต้องเปลี่ยนแล้วก็เอ่อช่างเฮ็ดดีบ่จ่ายเท่าใดเนาะค่ะอยู่นี่ก็คืออยู่อยู่วอชิงตันเนาะค่ะฝนก็ตกดีดีแล้วก็รั้วเนี่ยค่ะต้องเปลี่ยนเพราะว่าเห็นบ่ค่ะนี่คือสนามหญ้านี่ก็คือมีสปริงเกิลนะคะแล้วก็น้ำจากอ่าที่เขาฉีดหดหดหญ้าเนี่ยค่ะก็สิสาดมาใส่รั้วเฮานี่ตลอดตลอดเลยเด้อค่ะกะเพิ่งย้ายมาอยู่แล้วก็เพิ่งสิได้เปลี่ยนนี่ค่ะแล้วก็บริษัทที่เฮาเอามาเอ่อเปลี่ยนรั้วให้เฮาเนี่ยค่ะก็คือจากบ้านหลังนั้นล่ะค่ะบ้านที่เห็นนั่นล่ะค่ะได้เบอร์จากที่เขาติดไว้รั้วเขามาเนาะค่ะกะเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งข้างในกันค่ะว่าเป็นจั่งใดเนาะค่ะแล้วก็เป็นหยังเนาะค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งข้างในกันค่ะเดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในกันค่ะเดี๋ยวพาเข้าไปเบิ่งข้างในเด้อค่ะเราสิว่ามีอิหยังแหน่เด้อค่ะไป
He should probably call Brian.
เดี๋ยวเรามาเว้าถึงการเปลี่ยนรั้วบ้านอยู่อเมริกาเนาะค่ะก็เพิ่งเอ่อสิได้เปลี่ยนรั้วบ้านนี่ค่ะเป็นเป็นครั้งแรกเนาะค่ะก็คือพวกเราย้ายมาอยู่นี่นี่คือเข้าปีที่สองซึ่งบ้านหลังนี้สร้างมาสิบเก้าปีแล้วค่ะก็คาดว่าเป็นรั้วดั้งเดิมของบ้านหลังนี้เลยเนาะค่ะสภาพก็ผุพังไปตามกาลเวลาเนาะค่ะประกอบกับน้ำจากสปริงเกิลข้างข้างๆนั่นนะคะปะทะตลอดเวลาเวลาน้ำเปิดเอ่อหดหญ้าสนามหญ้าข้างๆที่ให้เห็นตอนแรกนี่เนาะค่ะนี่ก็คือช่างของบริษัทนี่เนาะค่ะที่ที่ได้เบอร์เขามาจากบ้านข้างๆที่ให้เห็นนั่นล่ะค่ะก่อนหน้านี้ก็คือคุณสามีก็ได้ติดต่อเอ่อประมาณสามบริษัทเด้อค่ะที่เห็นเขามาเบิ่งรั้วแล้วก็มาประเมินราคาให้แต่ก็สรุปว่าได้บริษัทนี้ล่ะค่ะที่ให้ราคาดีที่สุดหลังจากที่เอ่อหัวหน้างานมาเบิ่งมาคุยราคาอิหยังเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะหลังจากนั้นเพิ่นก็คือส่งเจ้าหน้าที่ที่เอ่อคนแรกเมื่อกี้นั่นน่ะค่ะเปิดคลิปมาเพิ่นก็มามาวัดเอ่อจุดต่างๆแล้วเพิ่นก็กลับไปหลังจากนั้นก็คือมีเอ่อ พนักงานสองคนนี่ล่ะค่ะมาในวันจันทร์ถัดไปเนาะค่ะ เพิ่นก็มาทำงาน ครั้งแรกเพิ่นมาทำงานประมาณสองชั่วโมงกว่าเด้อค่ะตอนเช้าหลังจากนั้นเพิ่นก็เฮ็ดอิหยังเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะมามารื้อรั้วออกแล้วก็ขนขึ้นรถเพิ่นเด้อค่ะแล้วก็อ่าถอนตอม่อเก่าใส่แล้วก็จัดการใส่เสาชุดใหม่แล้วก็เทปูนลงในเอ่อเป็นตอม่อเสาชุดใหม่แค่นั้นล่ะค่ะแล้วเพิ่นก็กลับไปเนาะค่ะสำหรับเอ่อขั้นตอนการทำงานของเพิ่นเด้อค่ะ คิดว่าเพิ่นบ่วัดระยะของเอ่อเสาให้เราใหม่ เพิ่นเอาหลุมเสาอันเก่าเลย เพราะว่าเพิ่นจั่งสิบ่ได้ขุดหลุมลงไปใหม่เนาะค่ะก็จั่งรู้รู้กันดีว่าอยู่อเมริกาขุดลงไปก็เจอแต่หินค่ะ มันขุดยากก็อันนี้ก็เป็นส่วนดีของเพิ่นแต่ก็เป็นส่วนเสียของงานที่เราได้รับคือช่องไฟของเสารั้วของเรามันบ่เท่ากัน แต่ก็แก้ไขหยังบ่ได้แล้วเด้อค่ะ เพราะว่าอ่าหลังจากที่เพิ่นอ่าวางเสาเทปูนเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นมื้อสองมื้อคุณสามีก็จั่งไปสังเกตเนาะค่ะว่ามันบ่เท่ากัน ซึ่งพวกเราก็บ่เคยสังเกตเอ่อช่องไฟของเสาเราชุดเก่าเด้อค่ะว่ามันเท่ากันหรือบ่เท่ากันเนาะค่ะก็ขอแนะนำว่าให้เบิ่งกับช่างก่อนเด้อค่ะถ้ามีช่างอิหยังมาเฮ็ดงานให้อยู่บ้านเด้อค่ะจั่งสิบ่ได้แก้ไข ถ้าแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงมันก็สิได้ทันเวลาเด้อค่ะสำหรับกรณีของเราก็คือแก้ไขบ่ได้แล้วเด้อค่ะสำหรับเรื่องค่าใช้จ่ายรั้วของเรานี่มันเก่าแล้วเราก็ต้องจ่ายเองเป็นธรรมดาเนาะค่ะเรามีประกันบ้านทุกคนเขามีประกันบ้านก็ครอบคลุมไปถึงรั้วบ้านนำเนาะค่ะถ้าของผู้ใดรั้วยังใหม่ๆอยู่เกิดอุบัติเหตุหรือว่าเกิดภัยพิบัติรุนแรงทางธรรมชาติแบบนี้ก็สามารถที่สิเคลมประกันได้เด้อค่ะมีหมู่คนหนึ่งหลังคาพังรั้วพังเขาก็เคลมประกันได้เด้อค่ะแต่สำหรับอีกน้องคนหนึ่งรั้วใหม่ๆอยู่รั้วล้มอันนี้เพิ่นจ่ายเองเนาะค่ะสำหรับการจ่ายเงินเด้อค่ะอยู่นี่เนาะค่ะสามารถที่สิจ่ายเป็นเป็นเช็คเป็นเงินสดก็ได้เด้อค่ะกรณีของเรานี่ก็นี่ล่ะค่ะแบบที่เห็นนั่นล่ะค่ะแล้วที่นี่ ก่อนที่เพิ่นสิมาทำงานเด้อค่ะ พวกเราก็จ่ายให้ไปครึ่งหนึ่งเด้อค่ะ กับหัวหน้างาน แล้วก็พอแต่งานเสร็จแล้ว คุณสามีก็โทรไปถามหัวหน้างานเด้อค่ะว่าสิให้จ่ายเงินไปกับ เอ่อ อ่า คนงานสองคนนี้เลยบ่เด้อค่ะ รู้บ่ค่ะหัวหน้างานบอกว่าจั่งใด บอกว่าบ่ ฉันมีเวลาเดี๋ยวฉันสิไปเก็บเงินเอง เพิ่นว่าจั่งซี้นะค่ะ ก็ในฐานะที่เข้าใจเนาะค่ะ บ่อยากเว้าหลาย คิดว่าก็น่าสิเข้าใจกันอยู่เรื่องเงินเงินทองทองเนาะค่ะ สำหรับบริษัทนี้เฮ็ดงานดีบ่ ก็ดีอยู่ค่ะ ให้ อ่า สี่ดาวครึ่งเด้อค่ะ <laughs> เพราะว่าเรื่องแก็บของเสานั่นแหละค่ะ แล้ว เอ่อ สำหรับอยู่นี่เนาะค่ะ แต่ละ เอ่อ แต่ละรัฐ แต่ละภูมิประเทศ ภูมิอากาศ เพิ่นก็เฮ็ดรั้วบ่คือกันเนาะค่ะ อยู่แถวนี้ส่วนมากก็สิเป็นรั้วไม้ อยู่แบบธรรมชาติเนาะค่ะ เพราะว่าต้นไม้อิหยังหลายหลายเด้อค่ะ แล้วก็รั้วก็เพิ่นก็เฮ็ดให้ดีอยู่ค่ะ ถ้า ถ้าพื้นของรั้วติดลงไปถึงดินเด้อค่ะ มันสิเฮ็ดให้ผุไว เพราะว่าน้ำฝนตกตลอดเวลาเนาะค่ะ แล้วก็นี่ล่ะค่ะรั้วของเรา ในที่สุดก็ได้รั้วใหม่หลังจากซื้อบ้านมาอยู่สองปีแล้ว แล้วก็บ้านนี้ก็คือเขาสร้างมาสิบเก้าปีแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวต่อไปก็เปลี่ยนเองเนาะค่ะ รั้วไวนิล สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เปรียบเทียบให้เบิ่งการทำงานของช่างอยู่อเมริกากับช่างอยู่เมืองไทยก็แตกต่างกันแหน่บ่แตกต่างกันแหน่เด้อค่ะ แล้วแต่ช่างมืออาชีพบ่มืออาชีพเด้อค่ะ อยู่เมืองไทยเฮ็ดบ่เป็นก็มุ่นอุ้ยปุ้ยเด้อค่ะ ถ้าเฮ็ดเป็นก็ได้ออกมาดูดีเนาะค่ะ นี่แหละค่ะรั้วสีขาวเด้อค่ะ ที่ตอนที่มาแรกๆก็คิดอยากได้คือกันเด้อค่ะ แล้วก็ถามคุณสามีว่าเป็นหยังเราคือบ่เปลี่ยนเป็น เป็นรั้วไวนิลสีขาวเด้อค่ะ เพิ่นก็มีเหตุผลของเพิ่นเนาะค่ะ แล้วก็หลายๆคนก็คือสิมักรั้วสีขาวคือกันนั่นล่ะค่ะ แต่ว่ารั้วสีขาวเนี่ย อยู่นี่อยู่วอชิงตัน เวลาฝนตกแล้วมันสิเป็นตะไคร่น้ำเขียวๆเกาะ เกาะตามเนี่ยค่ะ เกาะ เกาะตามพวกนี้เลยเด้อค่ะ เกาะตามแบบนี้ เราต้อง เราต้องมาทำความสะอาดเด้อค่ะ แล้วก็ถ้าผู้ใดบ่ทำความสะอาดมันก็ มันบ่งามน่ะเนาะ ก็แล้วก็เวลา เวลาที่มันแตกหักหลายๆปีผ่านไปเด้อค่ะที่คุณสามีเพิ่นว่าบ่บ่เอารั้วอันนี้เด้อค่ะ เพราะว่าหลายๆปีผ่านไปถ้าชิ้นใดมันแตกมันหักบางเทื่อเราไปหาซื้อแล้วเขาบ่ได้ผลิตมันก็กลายเป็นว่าลำบากเนาะค่ะ ถ้ามันแตกมันหักภายในอนาคตเนาะค่ะ ก็เลยว่าเปลี่ยนเป็นเป็นรั้วไม้ดีกว่าแต่ว่าเป็นหยังคือเปลี่ยนแค่นั้นเนาะค่ะ อันนี้เดี๋ยวสิพากันเปลี่ยนเอาเองเนาะค่ะ เพราะว่ามันก็บ่ยาก เดี๋ยว นี่แหละค่ะ คลิปวิดีโอกะมีแค่นี้ถ้าอ่ามักคลิปวิดีโอเด้อค่ะก็กดไลค์ให้แน่ support ช่องเด้อค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้มีแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ